เอาครับสวัสดีครับเพื่อนๆทีมงานสายช่างครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกคลิป นะครับคลิปนี้เรามาดูการ เปลี่ยนแปลงโรงรถใหม่ครับก็คืองานปรับปรุงโรงจอดรถครับเอานำ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ นี่ครับนี่คือ โครงสร้างเก่าเป็นโครงสร้างตัวถัก แต่มุงด้วยสังกะสีครับ อันนี้มาเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ออกแบบใหม่ให้ออกมีมาแบบสไตล์ modern นะครับเพื่อน ก็ใช้โครงถักตัวเก่า นี่ครับเพื่อนโครงถักตัวเก่า เราปรับปรุงแค่ข้างบนนิดหน่อยแค่นั้นเองครับก็คือวาง จันทัน ให้ยาวไปกว่าของเดิมแล้วก็วางแป เป็นแปคู่ครับเพื่อนๆแปคู่สองเส้น ที่แปนี้เป็นเหล็กนิ้วครึ่งครับเพื่อนๆกองสี่เหลี่ยมนิ้วครึ่ง ที่ต้องใช้นิ้วครึ่งเพราะว่า จันทันตัวกลางนี้จะดูห่างประมาณ1.50 เมตร นี่ครับเพื่อนอันนี้ก็ทำสีลองทำสีดูว่ามันจะเรียบหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ตัวเท้าแขนเราก็ใช้ตัวถัก เพราะว่า เพื่อจะรับน้ำหนักของตัวถักของจันทันไม่ให้หนักเกินไปนะเพื่อน นี่ครับ นี่คือ การมุงเรามุงด้วยแผ่นเมทัลชีตนะเพื่อนความหนา 0.3 35 นี่ครับอันนี้ก็คือเหล็กที่เรา ได้พ่นสีไว้ นี่ครับดูเป็นเหล็กนิ้วครึ่งครับเพื่อน นี่โครงเดิมว่าเป็นสังกะสี เป็นสังกะสีแต่ว่า มันจะสั้นไปความยาวไม่ถึงอ่ะลูกค้าก็เลยปรับปรุงให้ยาวออกมาหน่อย นี่ครับ โครงถักนี้จะรองรับน้ำหนักได้ เยอะเหมือนกันครับแต่ว่า จันทันที่เราใช้วางเป็นจันทันมิล2นี่เพื่อน แล้วความหนาของเหล็ก นิ้วครึ่งก็มิล2เพื่อจะไม่ให้มีน้ำหนักเยอะมากเกินไป แต่เสานี้จะเป็นมิล8นะเพื่อนของเดิมเขาเป็นมิล8เพื่อรองรับให้ ความแข็งแรงไม่ให้เสาไต่ ตรงที่ยึดตอหม้อขึ้นไปนั่นไป นะครับ ทำให้ดูก็เปลี่ยนแปลงไม่ยากก็ตามในแบบเลยเพื่อนก็คือ ลอกข้างบนออกแล้วเราก็ วาง จันทันลงไปใหม่ครับถ้านึกภาพไม่ออกก็คือเราทำเป็นสี่เหลี่ยม ทำเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้า ต้องการ ในรูปนี้ก็คือยาว4กว้าง4เมตรยาว8เมตร เราทำเป็นแผงสี่เหลี่ยมเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ยกขึ้นไปเทิร์นข้างบนแค่นั้นเอง เพื่อเป็น นะครับเรายกขึ้นไปเดินเสร็จปุ๊บเราก็ สามารถใส่เราจะใส่ตัวสักตัวทอยตัวเท้าแขนเราก็ใส่เข้าไปแค่นั้น นะครับเป็น ของเดิมนี่จะดูต่ำครับอันนี้ออกแบบให้ดูโปร่ง ให้พูดง่ายคือรถคอกหรือรถตู้ก็ยังเข้าไปจอดได้ นี่ครับ ทำ ถ้าเป็นเพื่อนมือใหม่ที่เข้ามาดูครับก็ จะสามารถสังเกตได้ว่า ตัวเท้าแขนใส่ยังไง และจันทันวางยังไงครับนี่คือรูปแบบ จากแปรที่เราวางเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งตัวนี้เราก็ มาหาร3ช่องครับในระหว่าง4เมตร นี่ครับ นะก็ค่อยๆดูไปครับเพื่อนๆที่เข้ามาศึกษามือใหม่ครับที่ว่าอยากจะทำโรงจอดรถที่บ้าน เพื่อมาหาไอเดีย เอาไปดัดแปลง หรือไปทำให้ ลูกค้าครับ ยิ่งเราดูมากเท่าไหร่ครับมันความแตกฉานมันก็เยอะแล้วก็สามารถเอาไปเป็นลูกเล่น ที่ทำให้มันดู มีเอกลักษณ์เข้าไปได้ เพื่อไปต่อยอดอาชีพก็ได้ครับ หรือทำต่อยอดในการทำบ้านให้ดูมีเอกลักษณ์โดดเด่นได้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่คือมุมมอง แล้วต่อไปเราพอเราทำโครงสร้างเสร็จ หรือทำสีเสร็จ ต่อไปก็จะมีการยิงแผ่น ไม้เชิงชาย แล้วก็มุงแผ่นแล้วก็ยิงแผ่นครอบนะครับเพื่อน นี่ครับให้ดูกันไปเรื่อยครับ นี่ครับก็คือการ มุงแผ่นที่เสร็จแล้ว นี่ครับ เนี่ยแผ่นที่ใช้มุงก็เป็นแผ่นเมนชิด 0.35 พอใช้ลงรถแล้วก็ ยิงแผ่นครอบปิดก่อนจะยิงแผ่นครอบเราติดไม้เชิงชายก่อนนะครับ เป็นไม้เชิงชายหน้าแปดที่วิ่งรอบกรอบ เราวิ่งรอบเสร็จ แล้วก็ทำสีดำ พอทำสีดำเสร็จปุ๊บเราก็ยิงแผ่นครอบครับส่วนตัวนี้เป็นตอหม้อครับที่ เราใช้ เป็นของเดิมก็แต่อันนี้ก็สายไฟแล้วเกะกะไว้ช่างไฟยังไม่มาเดิน นี่ครับแผ่นครอบคือข้างหลัง แปะด้วยไม้เชิงชาย2 in 1 ก็คือแปะแผ่นหนึ่ง ให้ดูสวยงามครับเพื่อน นี่ครับ เพื่อนๆค่อยๆดูไป เพื่อเป็นไอเดียครับเพื่อนเราลงคลิปเพื่อเป็นไอเดีย ครับเพื่อช่างที่จับจุดแล้วเอาไปใช้ เพื่อเป็นแนวทางบางคนจะไปใช้ตัวถักที่เป็นตัวค้ำนะถ้าเราถักยาวเท่าไหร่ความแข็งแรงก็จะมากเท่านั้นนะ เนี่ยตัวนี้ยื่น4 เมตรนั่นเพื่อน ยื่น4 เมตรก็ถ้ารวมหางก็ประมาณ4 เมตร 50นะครับ จอดรถกระบะได้เพราะกระบะคันหนึ่งก็เกือบ5 เมตรแต่ว่า4 เมตร 50ที่เป็นเสาเดียวนี่ก็ ถือว่ายาวสุดแล้วนะครับถ้ายาวกว่านี้น้ำหนักคงจะต้องทิ้งต้องทำ4 เสาก็ต้องมีเสาหน้าครับแต่นี่เราไม่มีเสาหน้าเป็นเสาหลังเสาเดียว แล้วก็ออกแบบมา เพื่อให้เพื่อนๆมาดูเป็นไอเดีย ครับมันก็จะมีโครงแบบนี้อีก 3-4 โครงครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูแต่ว่าเป็นโครงใหญ่กว่านี้อีก นี่เรา เอาโครงเล็กที่เป็นโครงแรกขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ดูก่อน นี่ครับ นี่ตัวถักที่ตักถักอย่างนี้ก็คือสามารถรับน้ำหนักค้ำได้เยอะ แล้วก็เท้าแขนที่เป็นแบบนี้ก็คือ รับน้ำหนักกดได้อีกเยอะเหมือนกันครับ ระหว่างตัวเท้าแขนนี้เราต้องใช้เหล็กมิล5ครับหรือมิล4นี่ก็ได้หรือมิล8ก็ได้แล้วแต่ แต่ว่า ตัวเสตัวบนตัวนี้ครับเราเป็นมิล2ก็ได้เพื่อลดน้ำหนักลง ไม่ให้น้ำหนักไปทิ้งที่ปลายเยอะเท่าไหร่ครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็วาง จริงๆแปรคู่นี้เขาวางเพื่อความสวยงาม ครับวางเพื่อความสวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์แค่นั้นเอง แต่เพื่อนๆวางก็วางแปรเดี่ยวก็ได้ แต่อันนี้เขาวางเพื่อ อยากให้ดูมันเป็นแบบ modern ครับเป็นสไตล์ modern modern นิดๆก็แบบนี้นะครับ นี่ครับเท้า ความถัก ระยะช่องถักก็ประมาณ60นี่ครับ เอาครับฝากไว้แค่นี้ครับ